มาฝึกอ่านกันนะคะเด็กๆ
หนังสืออ่านอาพาตามานานะคะ เด็กๆเปิดไปหน้าที่ยี่สิบสองค่ะ เด็กๆเปิดมาหน้าที่ยี่สิบสองนะคะลูก ค่ะคำอ่านจะเยอะแต่คำอ่านง่ายๆนะคะลูก จะมีสระอะไรคะ สระอา สระ อู สระอีค่ะ มีสระอยู่สามตัวนะคะ จะมีสระอา สระอู แล้วก็สระอีนะคะ ค่ะ เวลาเด็กๆอ่านนะคะลูก เราไม่ต้องอ่านว่าออ่างสระอาแล้วนะคะ ออ่างเราก็อ่านว่าอ พอพานเราก็อ่านว่าพอนะคะ ตอเต่าเราก็อ่านว่าตอ มอม้าเราก็อ่านว่ามอนะคะ นอหนูเราก็อ่านว่านอนะคะลูก ค่ะคำสั่งเขาบอกว่าอ่านและระบายสีภาพนะคะ ค่ะเด็กๆเมื่ออ่านเสร็จแล้วก็ระบายสีรูปภาพให้สวยงามด้วยนะคะลูก ค่ะ ต่อไปเรามาอ่านเพราะ อ่านตามคุณครูนะคะลูก อ อา อา อ อา อา พอ อา พา พอ อา พา ตอ อา ตา ตอ อา ตา มอ อา มา มอ อา มา นอ อา นา นอ อา นา อา พา ตา มา นา ค่ะ ต่อไปมาดูด้านล่างกันนะคะลูก อ อา อา อ อา อา พอ อา พา พอ อา พา ตอ อา ตา ตอ อา ตา มอ อา มา มอ อา มา ดอ อู ดู ดอ อู ดู อ อี อี กอ อากา กอ อากา อีกา ค่ะ เรามาอ่านกันนะคะ อา พา ตา มา ดู อีกา ค่ะ บรรทัดต่อไปค่ะ อ อา อา พออาพา ตออาตา มออามา ดออูดู ปออูปู อ่านรวมเลยนะคะ อา พา ตา มา ดู ปู ค่ะ บรรทัดสุดท้ายค่ะ ออาอา พออาพา ตออาตา มออามา ดออูดู งออูงู อา พา ตา มา ดู งู ค่ะเมื่อเด็กๆอ่านเสร็จแล้วอย่าลืมระบายสีรูปภาพให้สวยงามนะคะลูก ค่ะ ต่อไปเราไปดูหน้าที่ ยี่สิบสาม กันค่ะ หน้าที่ ยี่สิบสาม นะคะลูก คำสั่งเขาบอกว่าอ่านและระบายสีภาพนะคะ ค่ะ เด็กๆอ่านเสร็จแล้วอย่าลืมระบายสีรูปภาพให้สวยงามด้วยนะคะ ค่ะ หน้านี้ก็จะมีสระอา สระอา สระอา สระอู สระอี สระไอไม้ม้วนนะคะ ค่ะ มีสระด้วยกันสี่ตัวนะคะลูก ค่ะ เด็กๆพร้อมแล้วเราไปอ่านตามครูศรีกันเลยค่ะ ออาอา ออาอา พออาพา พออาพา ตออาตา ตออาตา อา พา ตา ค่ะ ต่อไปเรามาดูด้านล่างค่ะ ออาอา ออาอา พออาพา พออาพา ตออาตา ตออาตา อา พา ตา ค่ะ ตัวสีฟ้านะคะลูก มออามา มออามา ดออูดู ดออูดู ออีอี ออีอี กออากา กออากา อีกา นอไอใน นอไอใน นออานา นออานา มา ดู อีกา ในนา ค่ะ เมื่อเด็กๆอ่านเสร็จแล้วนะคะลูก สำหรับการอ่านนะคะ เราไม่ต้องอัดคลิปวิดีโอแล้วนะคะลูก เพราะมันเยอะนะคะ เพียงแต่ให้เด็กๆได้ฝึกอ่านนะคะลูก ค่ะ ต่อไปเราไปดูวิชาถัดไปกันค่ะ